เจ้าตัวจะบอกว่าไม่เป็นอะไร ก็อย่าไปเชื่อนะครับ รอบตัวคุณน่าจะมีคนแบบนี้ เช่น น้ำหนักลดฮวบฮาบจนผอม ไร้เรี่ยวแรง หน้าตาไม่สดใส มีรอยคล้ำรอบดวงตา ดูอย่างไรก็มีความผิดปกติทางร่างกาย คนแบบนั้นถ้าเราถามด้วยความเป็นห่วงว่าดูเหนื่อยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า เขาจะตอบว่าไม่เป็นไรหรอก คำว่าไม่เป็นอะไรนั้น เชื่อถือไม่ได้ เห็นชัดเลยว่าความเหนื่อยล้าแต่กลับบอกว่าไม่เป็นอะไร ถ้าตอบว่าช่วงนี้งานยุ่งเลย เหนื่อยสะสมไปหน่อย กำลังคิดว่าจะพักสักหน่อยแล้ว แสดงว่าเขาเข้าใจสุขภาพร่างกายตัวเองและตระหนักถึงปัญหาว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างคงไม่ได้แล้ว ดังนั้นถ้าทักษะการเข้าใจตัวเองปกติ และรู้ตัวเองว่ามีอาการป่วย จะยังไม่มีอะไรน่าห่วง แต่ถ้าดูอย่างไรก็ไม่สบาย ก็บอกว่าไม่เป็นไร เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่ากำลังฝืนอยู่ หมายความว่าร่างกายของคนเราดีหรือแย่ หรือพยายามไม่ให้คนอื่นเห็นสภาพที่ย่ำแย่ของตัวเอง ด้วยการแสดงท่าทีกลบเกลื่อน ทว่าในความเป็นจริงนั้นจะแย่ยิ่งกว่าที่เห็น ถ้าเล่าจากประสบการณ์ของผม คนที่ชอบพูดว่าไม่เป็นอะไร อยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่แล้วอาการป่วยกำลังคืบหน้าไป จนถึงจุดจำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ไปโรงพยาบาลจริงจังอยู่ไหม ไม่เป็นไรหรอก กินยาอยู่ตลอดหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก เชื่อไม่ได้สักอย่าง เล่นด้วยกันในตอนหน้านะครับ